สวัสดีครับพบกับพวกเราฟองฟอดคลินิกนะครับ
สวัสดีครับ
ถามมาตอบไปนะครับ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ผมบูธนพลนะครับ
ผมปงธรนะครับ วันนี้เราทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำตอบเกี่ยวกับคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับสำหรับใครที่เพิ่งชมครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ถามมาตอบไปในวันนี้สนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรม DETI ศูนย์ฝึกอบรม SolidWorks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นศูนย์ฝึกอบรมซอฟต์แวร์ด้านการออกแบบ ที่รับรองธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรม สถาปัตยกรรมครบวงจร สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ดูข้อมูลได้ที่กำลังขึ้นอยู่ด้านหน้าจอได้เลยนะครับ ก็สำหรับคำถามต่อไปนะครับก็คือมีอยู่ว่าใน
ครับ
SolidWorks เนี่ยคือเรามีวิธีเซฟ BOM ที่มี part นั้นๆเนี่ยครับติดไปด้วยแล้ว Export เป็น Excel เนี่ยทำได้ไหมครับพี่บูธ
หมายถึงรูปภาพใช่ไหมครับ
รูปภาพอะคือปกติเราจะออก BOM ใช่ไหมเราจะมีรูปภาพ
ครับ อืม
มาแปะไว้ข้างหน้าเพื่อให้แบบโชว์ detail
อ่า ให้รู้ว่าเป็นอะไรอ่า
เบื้องต้นก่อนอ่าใช่
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่จอผมก็ได้ครับ โอเค นะครับ สมมุติว่าเรามี drawing อยู่แล้วเนี่ย เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยในใน drawing เนี่ยนะครับ เราเวลาที่เราจะทำส่งไปให้ทางจัดซื้อเขาสั่งพวกชิ้นงานนะครับ คือเราก็ต้องทำเป็น BOM นะครับแล้วก็ให้ให้ทางทางจัดซื้อเนี่ยเขามองดูง่ายว่าชิ้นนี้เป็นรายละเอียดเป็นรูปภาพเป็นยังไงนะครับ
อ่าครับผม
มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ซึ่งในตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ ปกติมันก็จะเป็นในนี้เนาะ เวลาที่เราคลิก เวลาที่เราคลิกตรง dropdown เนี่ยปุ๊บ ชิ้นงานตรงนี้มันจะอยู่ด้านนอก
มันก็คือโชว์ภาพมาให้ดูแล้ว
อ่าโชว์ด้านนอกเนาะ แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเอาเอา table ตรงนี้ไปเนี่ยใน Excel เนี่ยเราไม่ต้องไปกรอกค่าใหม่นะครับเราก็สามารถเซฟไปได้เลยนะครับสำหรับวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ
อ่าครับผม
เราก็เอาเมาส์เนี่ยมาที่ตรงตารางเนี่ยนะครับ คลิกขวาไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ save as นะครับ อ่า ทีนี้เราก็เลือก type ไป เราบอกว่าเลือกเป็น Excel
Excel นะครับ
นะครับ file name อ่ะบอกว่าเป็น test แล้วกันแบบนี้นะครับ ทีนี้บอกว่าเอารูปภาพไปด้วย ก็คือบอกก็คือกดตรงนี้ อ่า มันจะมี choice ตรงนี้ให้เราเลือกคือ thumbnail
ครับผม
อ่าเขาก็จะแคปไปด้วยนะครับ ทีนี้เราลองกดเซฟไปดูนะครับ โปรแกรมก็จะเซฟไปให้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เราผมลองเปิดเปิดให้ดูนะครับ ชื่อว่า test ตัวนี้เนาะ อ่า ก็เปิดมาเลยนะครับ กด yes ไป
อ๋อนี่
อ่า ตรงนี้
มีรูปโชว์เรียบร้อยนะครับ
ก็จะมีรูปโชว์ให้ตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์เอง แล้วก็ไป capture ภาพเนี่ยมาใส่รายละเอียดนี้นะครับ
อืม
ก็คือเราทำงานไม่ต้องซับซ้อนคือทีเดียวก็จบเลยนะครับ แล้วก็ให้ทางจัดซื้อเนี่ยเขาไปสั่ง
อืม
สั่งชิ้นงานสั่งอะไรผลิตสั่งซื้อพวกชิ้นงานนี้ได้เลย
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กน้อยนะครับ ก็ให้ให้ทาง user เนี่ยไปใช้กันนะครับ ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆ ดีๆ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ
พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ